จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยนะจ้ะตอนเย็นของวันที่ 6 สิงหาก็มีให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยวันที่ 6 สิงหาเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งผล หวยหุ้นไทยของวันที่5ก่อนนะจ๊ะเย็นวันที่5เนาะ ที่เราให้ไปจ้ะว่าเขาตัวใดแน่จ้ะ จากที่เราให้ไปนะจ๊ะแนวทางวันที่5เนาะเราก็ให้ฟัน0วิ่งรูดให้1กับ0นะจ๊ะผลที่เราเขาเนาะจ้ะเราเขาล่างเนาะจ้ะ ออก20เนาะจ้ะเราก็เขาตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ได้20ล่างเนาะจ้ะ จะเป็นได้แน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยนะจ๊ะ ของวันที่5สิงหานะจ๊ะได้เอาไป ใส่ เอาไปเรียนได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจากของวันที่5เนาะจ้ะจากที่เบิ่งผลไปเนาะ กับเขาล่างเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางของวันที่6สิงหาต่อเลยเนาะจ้ะว่า มีตัวเด่นตัวเน้นตัวใดให้เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันเลย จ้ะเฮาก็มาตามต่อนะจ๊ะจาก หวยหุ้นไทยนะจ๊ะแนวทางหวยหุ้นไทยของวันที่6นะจ๊ะ ของวันที่6สิงหาเนาะ จ้ะแนวทางของวันที่6จ้ะจากที่เฮาให้ไปนะจ๊ะเฮาก็เบิ่งนะจ๊ะ ก็ให้เด่น0กับเด่น5นะจ๊ะของวันที่6นะจ๊ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะเฮาก็ให้ฟันหาเนาะ ฟันหาวิ่งรูดก็ให้5กับ0จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองนะจ๊ะเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นเฮาก็ให้51จ้ะ52 53 54จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองนะจ๊ะ ตัวรองเฮาก็ให้05 06 07 08จ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะเราก็ให้แนวข้างแล้วจ้ะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้น แต่ละมือนะจ๊ะสำหรับหวยหุ้นเนาะก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะทั้งตัวเจาะสองตัวตัวเน้นเนี้ยจ้ะ ก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เราก็จะไปเป็นแนวทางฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ ตัวนี้เอาไปเล่นง่าย กลัวนะจ๊ะเป็นแนวทางง่ายกลัวเขาง่ายนะจ๊ะของฟันวิ่งรูดก็เอาไปลองพิจารณาเบิ่งนะจ๊ะ จ้ะหลังจากเบิ่งแนวทางแล้วมื้อนี้จากตัวเด่นตัวเน้นแล้วมีตัวเลขมากตัวเลขชอบ ถึกอกถึกใจกันบ่น้อจ้ะมีเลขในดวงใจแล้วบ่ เฮากลับไปพิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งนะจ๊ะ เอาไปเสริมเพื่อเฮาจะได้เล่น ตัวหนักตัวเบาได้จ้า จ้ะท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณ ผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนนะจ้า ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า